ได้ค่าแรงขนาดนี้ยังบ่มีผู้อยากมาเฮ็ดอยู่ คนเกาหลี ที่ผมลงคลิปสั้นไปนะว่าเพิ่นได้เงินมื้อหนึ่งก็ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น วอน คิดเป็นเงินบ้านเฮาก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับพี่น้อง แต่ปานนั้นก็ยังเปลี่ยนกันมาอยู่ว่าเมื่อยพะนะ มาสามมื้อสามทีมผมก็เงิดหลาย ป๊าดได้ขนาดนี้ยังบ่มีผู้อยากมาอยู่บ่ผมก็คิดอยู่เด้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนองวรรณษาทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องค่าแรงของคนเกาหลี นะมีก็มีแต่ผู้เฒ่าเด้มามื้อนี้ มาวันศุกร์ทีมหนึ่ง มาวันจันทร์ทีมหนึ่ง มามื้อนี้วันอังคารอีกทีมหนึ่ง อ่าผมก็นึกว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดงานทางอื่น แต่ว่ามื้อนี้ถามผู้รับเหมาแล้วว่าเขาบ่มาเขาว่าเมื่อยว่าซั่นทีมมื้อวานนี่ว่าซั่น กว่าสิได้ถามเพิ่นนั่นเพิ่นมาเอาอัน เมจิกนำผมไปเซ็นไอ้เช็คเซ็นหยังให้กับคนงานเขาเจ้าไป ผมก็เลยได้ถามกับเพิ่นน่ะเพิ่นมาเพิ่นมามาเอานั่นนำผม อันมื้อเจ้างานหลายบ่ ทีมมื้อวานไปทางใดคือบ่เห็นมาเนาะเขาบ่มาเขาว่าเขาเมื่อย เขาว่าได้เงินหน่อยว่าซั่น ตึงเบี้ยปากเบี้ยข้างผู้รับเหมาก็ได้เขาเจ้าไปแล้ว ผมก็มาคิดในใจป๊าดหมู่เจ้าได้ขนาดนี้หมู่เจ้ายังว่าได้น้อยอยู่บ่ อืมอันเจ้าของก็ได้ครึ่งนึงของเขาเจ้า <laughs> เออ เฮ็ดงานฮอดสี่โมงเขาเจ้าก็พากันกลับเด้ แนวคนเกาหลีเนาะแต่ว่าหมู่บ้านนี่เป็น คนจีนผมฟังเสียงเว้ากันคนจีน นะก็ได้แสนเจ็ดด้วยกัน แต่ว่าเขาว่าเขาเมื่อยว่าซั่น เขาเรียกบ่มาว่าซั่นเด้ สามมื้อสามทีมเนาะป๊าดได้ขนาดนี้ยังบ่มีผู้อยากมา ถ้าเป็นคนไทยเฮาโอ้ยเฮ็ดโซตายแล้วเนาะ งานสำพอปานนี้เนาะ ตัดเหล็กขนเหล็กซื่อๆมันก็บ่แม่นสิหนักสิหนาหยังก็บ่ได้ขนไกลขนไกลๆนึง ขนก็ขนลงไว้หั่น ยามนั้นก็สิเอารถมาตักมาหยังเอาจังซี่แหมมันบ่ได้หนักได้หนาหยังเด้ผมเบิ่งแล้ว อันยังไทเฮาก็บ่ได้ย้านแล้วเนาะงานคนเคยเฮ็ดงานก่อสร้างมาแฮ่งสิสบายแล้ว แต่ว่าบ้านเพิ่นเฮาก็บ่รู้ในความจำเป็นของเพิ่นแต่ละคน บ่รู้ว่าเขาเจ้าใช้จ่ายกันจั่งใดเงินค่าเงินของบ้านเพิ่นค่ากินค่าอยากของบ้านเพิ่น มันเป็นจั่งใดอันนี้เฮาก็บ่รู้ความจำเป็นของแต่ละคนเนาะครับเนาะบ่ได้ว่ากัน ประเทศเพิ่นอาจจะมองว่ามันถูกแต่ว่า คันคนไทยเฮานี่โอ้ยคันงานส่ำนี้กับค่าแรงส่ำนี้ผมก็ว่ามัน ก็สุดยอดแล้วเนาะเออก็สุดเท่านั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผมเบิ่งผมก็ยังว่าโอ้เขาเจ้าก็เฮ็ดงานไปเรื่อยๆเฮ็ดไป เรื่อยๆ เมื่อยก็เซาเมื่อยก็พักจังซี่นะ บัดพอผมบอกกับผู้รับเหมาเพิ่นค่อยว่าเออมันเขาว่าเขาเมื่อย เขาว่าเขาได้เงินหน่อยว่าซั่น <laughs> เออเปลี่ยนกันมาเนาะสามมื้อสามทีมมื้อนี้แหมผมเลยว่าโอ้ยเขาเจ้าสิไปเฮ็ดส่ำใดงานนี่ซั่นดอก อืมของเจ้าของหยังได้ครึ่งนึงของเพิ่นเนาะเฮ็ดงานแปดชั่วโมงของเขาเจ้าเฮ็ดงานเจ็ดชั่วโมงเนาะ เฮ็ดงานเจ็ดชั่วโมงได้เงินขนาดนี้เนาะผมก็เงิดหลาย อืมสิไปหาไสได้เนาะคันมันจังคนไทยเฮาแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าคนไทยเฮาก็ผู้เพิ่นได้ได้หลายกว่านี้ก็มีอยู่นะครับเป็นเป็นงานเหมางานหยังจังซี่เขาเจ้าก็ได้หลายกว่านี้ก็มีอยู่ แต่ว่านี่อันนี้มันเป็นรายวันจังซี่แหมรายวันได้ขนาดนี้ผมก็ว่ามัน มันก็สุดยอดแล้วแม่นบ่ล่ะอืม สี่พันห้าร้อย บ่มันถูกเด้ อืมเขาเจ้าก็อาจจะค่ากินค่ายาค่าอิหยังค่าห้องค่าหยังเขาเจ้าก็บ่รู้หรือว่า จังไดอันนี้เราบ่รู้ด้วยความความเหตุผลของเขาเจ้าเขาเจ้าว่า มันถูกแล้วก็งานหนักเขาเจ้าบ่อยากมาว่าซั่นนะครับอันนี้เว้าสู่ฟังซื่อๆเพราะว่าผมก็บ่เคยถามคนเกาหลีจักเที่ยว่า อันผู้ใดเฮ็ดงานได้จังไดจังไดก็บ่บ่รู้จักนะครับ เพิ่งจะได้เห็นได้คุยกันกับนี่ล่ะหมวดทีมงานรื้อถอนนี่ล่ะ นะครับสำหรับโรงงานผมก็เออนี่ล่ะเขาเจ้าก็คงจะเริ่มรื้อเรื่อยๆรื้อรอบนอกนะครับรื้อรอบนอกออกให้หมด บ่รู้ว่าเขาสิเฮ็ดจังไดอีกต่อเพราะว่า อ่ามันก็เริ่มโล่งแล้วคันฝนตกมานี่จักสิจังไดฝาถังที่ผมปั๊มปั๊มไว้ก็ได้นะครับพี่น้อง นะมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับบ่ได้มีสาระอีหยังดอกเว้าเรื่องค่าแรงของคนเกาหลีให้ฟังซื่อๆเพราะว่าลงคลิปสั้นไปแล้วมื้อนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณษานะครับเด้อ ให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยกันทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ